สมหวังความรัก เพราะว่า มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เข้ามามันยังคนมันยังไม่มั่นคงกับเราอ่ะมันเป็นไพ่เด็กๆอ่ะนะเอาพูดตรงๆไม่โกหก ไพ่เด็กถือถ้วยคือคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ยังนิสัยยังไม่มั่นคงเรื่องความรักกับเราเอาพูดตรงๆไม่โกหกนะ เอาเข้ามาเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์นาซื้อหวย28จะถูกไหม ไพ่บอกมันมีโอกาสได้ลาภนะแต่มากหรือน้อยยังไม่แน่ใจแต่มีโอกาสได้ระดับหนึ่งแหละ ไพ่ว่างั้นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมากหรือน้อยแต่มันมีโอกาสได้ระดับหนึ่งตอบได้เท่านี้ นะ ติดตามแล้วก็ผมว่าเอามาผู้แชร์จัดของขวัญมา เนมีคนทักหนูว่า หนูมีองค์จริงไหมอันนี้ต้องมาดูแบบส่วนตัวนะแต่จะดูให้ทั่วไปแล้วกันว่ามันมีพลังจิตไหม มีมือที่มองไม่เห็นตอบได้เท่านี้นะเนนะตอบได้เท่านี้
มืออะไรมืออะไร
ก็ไอ้นี่ไงพระเจ้าไง
ตอนไหน
ถือไม้เท้าไง
ถือถ้วยเหรอ
ถือไม้เท้าไง
มือหนึ่งไม้เท้าเหรอ
มีมือที่มองไม่เห็นขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบกับหัวใจส้ม นะขอบคุณนะครับเข้ามากันได้นะ ไพ่ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าจะดูไพ่
ถ้าเป็นไม้เท้านี่ถือว่าเป็นผู้ชายนะ
ไพ่เทพพลังจิตนะตรวจองค์ตรวจเทพไปต้องดูแบบส่วนตัวนะครับถึงจะได้นะครับอันเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ดูข้างหน้านี่เลยไพ่เทพพลังจิตอะถ้าจะดูเรื่ององค์เรื่องเทพเอาแบบมันๆเลยนะต้องไปที่บ้านเขียว AJTOP16 อันนั้นอะผมตรวจได้เต็มที่เลยเนี่ยไพ่เทพพลังจิต อันนี้นะ ขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบจัดมานะ ถ้าจะดูแบบละเอียดนะต้องลงลึกก็ไปดูส่วนตัวเพราะว่าข้างหน้านี่ผมตอบได้ไม่มากเพราะว่าผมดูแค่ราย3วันเป็นไพ่ยิปซีเป็นส่วนใหญ่สาว การเงิน คือการเงินมันขึ้นกับการวางแผนของคุณโดยตรงไพ่ใบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณวางแผนการเงินไว้ดีมันก็ไปได้แต่ถ้าคุณวางแผนการเงินไว้ไม่ดีมันขึ้นกับตัวคุณทั้งหมดเลยอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะคุณควรวางแผนการใช้เงินไว้ให้ดีอ่ะถ้าในไพ่ว่าอย่างนี้นะ50-50นะคุณสาว หนูนาซื้อหวยแกรนไว้500 easy จะได้เงินไหม ไพ่บอกว่ามันไม่ได้อะนะไม่โกหกนะ นะ ไพ่ว่างั้นนะเป็นราชินีถือดาบไม่โกหกไพ่มันขึ้นอย่างนั้นอ่ะ เอาเร็วเจ้าทั้งหลายเข้ามากันได้แล้ว มันอยู่ขึ้นอยู่กับการวางแผนใช้เงินนะปีหน้านี่เป็นปีที่สาหัสนะ นอสตราดามุสบอกว่าจะเกิดภัยมหาสงครามใหญ่ กับแม่ย่าบาบาวันก้า